สามความเชื่อที่ทำให้คุณเป็นเศรษฐีนะครับในใครอยากเป็นเศรษฐีอ่ารู้นะฮะว่าคุณจะตอบว่าอะไรโอเคผมรู้แหละว่าทุกคนต้องการสิ่งนี้กันอยู่แล้วเนาะดังนั้นมันมีวิธีการครับและเชื่อไหมว่าทุกอย่างเริ่มต้นมาจากความเชื่อความเชื่อมันต้องใช่ก่อนความเชื่อมันต้องนำพามันต้องเกื้อให้คุณสามารถเป็นได้ก่อนถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จในการเทรดอยากจะร่ำรวยมากยิ่งขึ้นแต่มันยังมีความเชื่ออะไรบางอย่างที่มันฉุดรั้งคุณนะครับยังมีความเชื่ออะไรบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคในการไปถึงเป้าหมายแบบนั้นเราก็ไม่สามารถสำเร็จได้นะครับดังนั้นทุกอย่างจะเริ่มแก้ไขจากความเชื่อก่อนเอาล่ะเทรดเดอร์ทุกคนนะครับวันนี้คุณจะต้องมาเรียนเรื่องความเชื่อกันด้วยเนาะถ้าเกิดความเชื่อของคุณเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างฉุดรั้งมันก็ไม่สามารถสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะวันนั้นดังนั้นครับวันนี้เอาแก่นของความเชื่อไปก่อนว่าคุณต้องเชื่ออะไรบ้างที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับและความเชื่ออะไรที่มาฉุดรั้งคุณคุณต้องรู้สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดเรารู้ตัวเองเราจะได้แก้ไขมันทันโอเคไหมต้องเล่างี้ก่อนนะครับว่าผมก็ใช้ความเชื่อพวกนี้แหละที่นำพาชีวิตตัวเองจนประสบความสำเร็จนะครับมีแปดหลักเราใช้ความเชื่อพวกนี้ครับและคุณรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วความเชื่อมีอิทธิพลกับชีวิตมนุษย์มากๆอ่ะเกริ่นเข้าเรื่องนะความเชื่อมีอิทธิพลกับชีวิตมนุษย์มากๆนะครับเรียกง่ายๆว่าความเชื่อคือต้นเหตุของการสร้างเลยพิมพ์สิ่งนี้มาเราจะมาขยายความเรื่องนี้กันเนาะว่าทำไมความเชื่อจึงเป็นต้นเหตุวันนี้สิ่งที่เรามาสอนกันคือการแก้ไขที่ต้นเหตุโอเคไหมในเมื่อความเชื่อคือต้นเหตุอ่าการที่เรามาเรียนรู้ในวันนี้ครับมันคือการแก้ไขต้นเหตุถ้าเราแก้ไขต้นเหตุได้ทุกอย่างเปลี่ยนนะครับชีวิตคุณเปลี่ยนนะบางทีตอนนี้ที่เรายังไม่รวยที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จในการเทรดหรืออื่นๆเราจะติดบล็อกเรื่องความเชื่อครับแต่คุณไม่รู้ว่าคุณติดมันอยู่อันนี้เรื่องจริงนะถ้าเรารู้ว่าเราติดเรื่องอะไรและเรารู้ว่าเรื่องนี้มันจำเป็นสำคัญเราจะเกิดการแก้ไขจริงไหมครับแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยทั้งชีวิตเราติดเรื่องนี้อยู่นะเราไม่รู้ไม่มีใครมาบอกไม่มีใครสะท้อนให้เราเห็นคุณจะติดเรื่องนั้นไปทั้งชีวิตและคุณจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมกูยังไม่สำเร็จสักทีทำไมยังไม่สำเร็จมันจะเป็นแบบนั้นและก็จะมีแต่คำถามเนี้ยวนไปเรื่อยๆไม่เกิดการแก้ไขครับเพราะคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไรบอกให้ต้นเหตุคือความเชื่อโอเคนะเรามาดูโมเดลนี้กันหน่อยครับทำไมผมถึงบอกว่าความเชื่อคือต้นเหตุของทุกอย่างเลยอ่ะมาสังเกตโมเดลนี้กันนะเพราะมีความเชื่อจึงมีความคิดจริงเปล่ามีความคิดความรู้สึกจึงตามมาอ่าหรือมันอาจจะเกิดขึ้นเวลาใกล้เคียงกันนะครับความรู้สึกนึกคิด จริงไหมพอมีความคิดมีความรู้สึกนะครับมันเริ่มที่จะลงมือทำและพอลงมือทำครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลลัพธ์นั่นเอง คุณคิดว่าโมเดลนี้จริงไหมถ้าจริงพิมพ์บอกหน่อยว่าจริงความเชื่อส่งผลต่อความคิด ไปที่ความรู้สึกนะครับและกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำเห็นไหมลงมือทำส่งผลต่อผลลัพธ์ และสิ่งนี้ที่คุณต้องการมันใช่ไหมคุณต้องการผลลัพธ์ คุณต้องการผลลัพธ์ ประสบความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐีประสบความสำเร็จในการเทรดนี่คือผลลัพธ์ที่คุณต้องการจริงไหมครับถ้าจริงพิมพ์บอกหน่อยว่าจริง มาเรียนรู้กันนะครับทุกคนเรื่องราววันนี้สำคัญมากๆนะใครมาฟังอย่าเพิ่งคิดว่าฉันรู้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งข้ามไปไหนฟังก่อนผมตกผลึกเรื่องนี้อยากจะถ่ายทอดมากๆเรียกว่าโอ้โหใจผมมันร่ำร้องมากว่าแบบ ชนะกันมาพูดเรื่องนี้สักทีเถอะ เออเอาแต่วิเคราะห์กราฟอยู่ได้เอาแต่ให้คนเออเข้าใจว่าวิเคราะห์กราฟมันคุณก็ได้เงินใช่ไหมมันโอเคมากแต่สิ่งเหล่านี้มันคือความยั่งยืนของคุณเนี่ยครับ มันคือเหมือนกับการให้สิ่งที่เป็นปัญญาเออวันนี้มันคือการให้ปัญญาเลย คุณเข้าใจคุณปลดล็อกคุณไปต่อยอดทำอะไรก็ได้เนาะอ่ะต่อนะครับต้นเหตุคือความเชื่อ สุดท้ายคือคำว่าผลลัพธ์ เราต้องการผลลัพธ์คือรวยใช่ป่ะคุณต้องการนี้รวย สำเร็จในการเทรดอ่าและอื่นๆเนาะแต่ว่าเราจับประเด็นหลักๆเนี่ย ความต้องการอันดับหนึ่งของคุณทุกคนเนี่ยคือรวยก่อนอยู่แล้วจริงป่ะรวยก่อนเอาล่ะถ้าเราต้องการสิ่งเหล่านี้นะครับต้องการรวยต้องการประสบความสำเร็จในการเทรดหรืออื่นๆจงกลับมาเช็คก่อน กลับมาเช็คก่อนว่าความเชื่อของฉันเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า อ่ะผมจะพูดอย่างนี้ว่า มันไม่ได้มีความเชื่อใดที่ถูก ไม่ได้มีความเชื่อใดที่ผิดอ่ะเรามาเคลียร์ประเด็นนี้กันก่อนมาดูเรื่องคำว่าถูกกับผิดนะสำหรับผมนะครับคำว่าถูกและผิดในความเชื่อ มันน่าจะใช้ไม่ได้ แต่สิ่งที่ใช้ได้นะครับคือต้องต้องถามว่าแล้วความเชื่อนี้ มีประโยชน์กับเราหรือเปล่า พิมพ์สิ่งนี้มาครับนี่คือวิธีการเช็คความเชื่อของตัวเองไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิดนะครับมีแต่คำว่าเป็นประโยชน์ไหม หรือขวางสิ่งที่เราต้องการอ่าพิมพ์มาพิมพ์มา วิธีการเช็คความเชื่อคือคุณต้องถามว่ามันเป็นประโยชน์ หรือมันขวางสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าอ่ะมาดูกันนะครับว่า แล้วความเชื่ออะไรทำให้คุณรวยขึ้นบ้าง อ่าหนึ่งครับคุณต้องเชื่อคำนี้ก่อนนะเชื่อว่าคุณน่ะรวยได้ นี่เลยต้องมีสิ่งนี้ก่อนถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณรวยได้ คุณจะไม่หาหนทางทำมันเลย ความเชื่อเป็นต้นเหตุจริงไหมถ้าคุณไม่มีความเชื่อที่มันเป็นต้นเหตุคุณจะไม่ทำอะไรให้คุณรวยเลยครับ คุณจะใช้ชีวิตแบบเนิบๆเรื่อยๆอ่าและจะไม่คิดถึงความร่ำรวยเลย เข้าใจเนาะความเชื่อพวกนี้มันก็เป็นเหมือนกับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเคลียร์ขึ้นอ่าไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับเคยเจอคนที่เชื่อไหมว่าฉันรวยไม่ได้หรอกเคยเจอแบบนี้ปะถ้าเจอคนที่เชื่อแบบแบบว่าเขารวยไม่ได้หรอกสังเกตดีครับเขาจะมีความคิดแบบไหน เชื่อว่าฉันรวยไม่ได้หรอกฉันมันก็แค่นี้แหละ สังเกตดีดูดูพวกเขาดิเขาจะทำตัวแบบไหน เขาก็จะใช้ชีวิตในแบบที่เขาเชื่อ เขาก็จะแบบอ่ะก็เอาแค่นี้แหละ ก็แบบนี้แหละ โอเคป่ะ อ่ะดีมากครับ เชื่อว่าเราทำได้ เชื่อว่าเรารวยได้ อ่ะมันจะทำให้คุณหาหนทาง ความเชื่อทำให้คุณหาหนทางนะจำไว้ พอมีความเชื่อว่าคุณรวยได้ ต่อไปอย่างที่สองครับ ทุกความสำเร็จต้องพยายาม คุณคิดยังไงคำนี้บ้าง ผมเสนอแบบนี้เลย เคยได้ยินคำนี้ไหม ความพยายาม อาจไม่ได้นำมาในทุกๆความสำเร็จ แต่ทุกๆความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้จากการที่คุณมีความพยายาม อ่ะเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เคยได้ยินเปล่า มันแน่นอนนะครับ บางทีคุณบอกเนี่ยฉันพยายาม พยายาม พยายาม ทำไมเรายังไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง อ่ะวันนี้ผมมีคำตอบให้นะ การที่คุณพยายามแล้วพยายามอีก พยายามแล้วพยายามอีก แล้วมันไม่สำเร็จ มันแปลว่าคุณพยายามแบบเดิมครับ คุณไม่เปลี่ยนวิธีการ โอเคไหม สังเกตไหมครับ ตอนที่คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ย คุณต้องผ่านกระบวนการพยายามมาก่อน จนคุณเปลี่ยนวิธีการปุ๊บ แล้วคุณไปทำอะไรบางอย่างแล้วคุณสำเร็จเลย เห็นป่ะ มันต้องผ่านกระบวนการพวกนั้นมาก่อน ดังนั้นแล้วในทุกๆความสำเร็จมันมีความพยายามซ่อนอยู่ โอเคไหมครับ กว่าผมจะเทรดได้ ผมทำมาเยอะนะ ไม่ใช่ว่าเรียน สองสาม วันแล้วผมทำได้ ผมซ้อมมาเยอะนะ แล้วไอ้การซ้อมบ่อยๆ นั่นแหละครับ มันคือความเพียรของผม แต่ไม่ใช่ความท้อ ไม่ใช่ความเหนื่อย ไม่ใช่ความล้า มันคือความสนุก โอเคไหมครับ ความเพียรที่ดีก็คือเพียรแบบสนุกสนานกับมัน เพียรที่อยากจะทำมัน ใครเข้าใจพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจ ต้องสนุกกับมัน ไม่ใช่เพียรแล้วท้อ เพียรแล้วเครียด อย่างนั้นไม่ได้ โอเคป่ะ ลองนึกในใจดูนะครับว่า ทำไมเวลาเรามีความมุ่งมั่น ที่อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะร่ำรวย แล้วเรารู้สึกเครียด มีความพยายามนะอยากจะทำอะไรให้มันรวย แล้วเรารู้สึกเครียด สังเกตไหม สังเกตเปล่า เพียรแล้วเครียด แบบนี้ไม่ work นะ ตึงๆ เพียรต้องสนุก เข้าใจไหมครับ มันต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ภายในก่อน เพียรแล้วเครียดเนี่ยมันหมายความว่า ลึกๆแล้วคุณมีความเชื่อว่ามันต้องได้เลย <laughs> ถูกต้องเปล่า อ่ะ ลอง ลอง ลองมาดูนะ ที่คุณรู้สึกว่า เออ ทำไมเราต้องใช้เวลากับมัน ทำไมเราต้องฝึกฝนวะ ทำไมเราเพียรแล้วเครียดนะครับ ลึกๆแล้ว เช็คดิ ความเชื่อของคุณเป็นยังไง คุณอาจจะมีความเชื่อว่ามันต้องได้เลย มันต้องได้เดี๋ยวนี้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ถ้าใช่พิมพ์บอกหน่อยว่าใช่ เห็นปะ คุณอาจจะไม่เข้าใจกระบวนการก็ได้ ว่ากระบวนการเนี่ยมันต้องมาจากการทำ ทำ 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 แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ถูกต้องไหมครับ แล้วก็สนุกกับการลองกับมัน จนคุณตกผลึกกับมันแล้วนะครับ และสิ่งนั้นแหละ ทำปั้งเดียวสำเร็จเลย เป็นในเวนั้น ใช่ป่ะแต่คนที่รู้สึกว่าเอ้ยกูต้องได้เลยอ่ะมันต้องได้ภายในเดือนนี้ต้องสำเร็จแล้วทำไมกูยังไม่ได้อ่ะมันจะเกิดความเครียดครับก็คือคุณเร่งมันมากเกินไปคุณไม่สามารถเร่งกระบวนการนี้ได้ นะทั้งหมดมาจากคุณ คุณต้องทำแบบสะสมโอเคเปล่าทั้งหมดมันมาจากการสะสมสะสมสะสม ทำมันไปแล้วเดี๋ยวคุณจะสำเร็จเองโอเคไหมครับทำในสิ่งที่มันถูกด้วยยกตัวอย่างมีบางคนบอกเนี่ยฉันพยายามมากเลยฉันขยันมาก ขายของทุกวันขายของขายของแต่แบบขายไม่เป็นเขาก็งงกับตัวเองว่าทำไมฉันขายไม่ได้คุณคิดว่าคนนี้ขาดอะไรไปครับอ่ะลองลองตอบผมดิ เนี่ยฉันก็พยายามการเทรดแล้วมาห้าปีแต่ก็ยังล้างพอร์ตอยู่เหมือนเดิมอ่ะลองลองเช็คดิ คนคนนี้ขาดอะไรลองเช็คสิครับขาดอะไรไป ทำไมพยายามแล้วเขาไม่สำเร็จ ตอบผมได้ไหม สิ่งที่ขาดก็คือเขาอาจจะขาดความเข้าใจ ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเพียร แล้วทำแต่เรื่องเดิมทำแต่เรื่องเดิมทำเดิมๆผลลัพธ์แบบเดิมนะทุกคนใช่ป่ะ อ่ะขาดความรู้ด้วย คือ มันมันขาดตั้งแต่เรื่องนี้เลยครับคือเข้าใจคำนี้ไหมว่าคือเขาเชื่อว่าทำแบบนั้นแล้วเขาจะสำเร็จอ่ะ <laughs> เออเข้าใจปะ คือต้นเหตุมันมาจากเขาเชื่อว่าทำแบบนั้น มันจะสำเร็จ อ่ะทำด้วยวิธีการนั้นมันจะสำเร็จ แต่เขาก็ทำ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  แล้วมันไม่ได้ นี่ก็คือความเชื่อที่ขัดขวางหนทาง คุณก็ต้องมองตามความเป็นจริงด้วยว่า เอาล่ะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จแล้วมามั่วกับมัน มันก็ไม่ได้จริงป่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเวเปลี่ยนหนทาง อ่าขาดชุดความรู้ที่มันถูกต้อง จริงไหมแต่ต้นเหตุหลักอะคือเขาเชื่อว่าทำแบบเดิมแล้วมันจะสำเร็จ โอเคป่ะมันต้องทลายตัวสิ่งนี้ก่อน อ่ะวันนี้คุณลองถามตัวเองดูยังล้างพอร์ตอยู่หรือไม่ยังล้างพอร์ตกันอยู่อ่ะสมมุติถ้าเกิดคุณยังล้างพอร์ตกันอยู่ลองเช็คซิว่าความเชื่ออะไรหรอที่มันบล็อกคุณแสดงว่าคุณยังมีความเชื่อว่าเวลากดออเดอร์ไม่ต้องคำนวณล็อตก็ได้ คุณยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่จริงหรือไม่ถ้าจริงพิมพ์บอกหน่อยว่าจริง คุณยังมีความเชื่ออยู่ว่าไม่ต้องมี stop loss ก็ได้ใช่เปล่าและคุณยังมีความเชื่ออยู่ว่าฉันไม่อยากโดน stop loss เลย stop loss คือสิ่งชั่วร้าย stop loss คือสิ่งที่ทำให้ฉันหมดกำลังใจ และสุดท้ายคุณยังมีความเชื่ออยู่ว่าฉันยอมล้างพอร์ตดีกว่ายอม stop loss ใช่หรือไม่ถ้าใช่พี่บอกหน่อยว่าใช่ และมันติดความเชื่อเห็นป่ะดังนั้นครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องหาเวลา สักวันหนึ่งที่จะมานั่งดูตัวเอง มานั่งสำรวจความเชื่อกับตัวเองว่าทำไมฉันถึงมีผลลัพธ์แบบนี้ไอเนี่ยคุณลองมามันมาสามารถมาไล่ต้นเหตุได้หมดเลย ทำไมผลลัพธ์ในชีวิตฉันจึงเป็นแบบนี้วะ แล้วลองมานั่งไล่ดูซิว่าอ๋อมันเป็นเพราะฉันมีความเชื่ออะไรบ้างที่มันบล็อก หนทางของการมาในสิ่งที่มันดีอ่ะอืมต้องมานั่งขุดตัวเอง มีความเชื่ออะไรบ้างถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ อ่ายกตัวอย่างผมเนาะทำไมผมถึงเทรดด้วยทุนเริ่มต้น สามพัน ดอลลาร์ มันเป็นเพราะอะไร เพราะผมเชื่อว่าผมเอามันอยู่ผมคุมมันได้ เห็นป่ะนี่เป็นความเชื่อ ผมเชื่อว่ามันปลอดภัย เห็นป่ะเนี่ยมีมีความเชื่อ อ่า ผมเชื่อว่ามันทำให้ผมทวีได้ อย่างเงี้ย มีช่วงเวลาหนึ่งครับ ลองย้อนกลับไปเนาะ เราก็เคยผ่านช่วงเวลาที่เราล้างพอร์ตทุกเดือน ล้างพอร์ตทุกเดือน ไม่เคยมีกำไรเลย เรามาเช็คความเชื่อตัวเองครับ ความเชื่อตรงนั้นมันก็คือ เห็นว่าเราเนี่ยมีความเชื่อว่าข้าเนี่ย รู้แล้ว เออ มีความเชื่อที่เขาเรียกว่าหลงผิด คิดว่าเนี่ยสิ่งที่ตัวเองรู้เป็นรู้ซะหมดแล้ว มีความเชื่อที่ผิด เห็นปะ ใช้องค์ความรู้แบบเดิม ไปสู้ในตลาด องค์ความรู้แบบเดิมไปสู้ในตลาดครับ ผลลัพธ์มันก็ฟ้องอ่ะ มึงก็แพ้ไง ก็แพ้ไง เออ และยังมีความไม่รู้อีกมากมายเนาะไม่รู้ว่าจะต้องปรับปรุงตัวเองยังไง ไม่รู้ว่าต้องรู้อะไรอีกนะครับ เนี่ยแหละ กลับไปแก้ที่ความเชื่อนั้น อะไรบางอย่างที่เราคิดว่าเรารู้ ลองไปสำรวจมัน ลองไปสังเกตมัน ศึกษาเพิ่มเติม เรียนรู้จากหลายๆ หลากหลายผู้คน และตกผลึกกับตัวเองอีกหนึ่งรอบ ว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันเหมือนกันเปล่า นั่นแหละครับ มันทำให้คุณ confirm ชัวร์ และกล้าที่จะเชื่อมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เคลียร์ไหม อะไรอีกที่ทำให้เราล้างพอร์ต อ่า มีความเชื่ออีกแบบหนึ่งว่า ว่าการที่เราจะเอาคืนได้นั้น มันต้อง all in <laughs> มันต้องทุ่มทั้งหมด มันต้องเติมเงินสู้ถึงถึงจะได้ นี่คือความเชื่อ จริงปะ ใครที่ล้างพอร์ต ใครที่เติมเงินไปสู้ เติมเงินไปสู้ แล้วก็ล้างอีก เหตุผลหลักๆของคุณก็คือ คุณมีความเชื่อว่า ถ้าเกิดคุณเติมเข้าไป มันจะทำให้พอร์ตของคุณนั้น รักษาได้ รักษาพอร์ตได้และแก้เกมได้ เห็นยังต้นเหตุมันมาจากความเชื่อ แก้ไข เนาะ แล้วก็ไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะครับ ดังนั้นความเชื่อที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้ ต่อนะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเป็นเศรษฐีเนี่ย คุณต้องมีความเชื่ออะไรอีก อ่าหนึ่งเนาะ เชื่อว่าเรารวยได้ อ่าหาหนทางกับมัน อย่างที่สองนะครับ ผมพูดไม่ผิดหรอก ว่าทุกความสำเร็จมันต้องมีองค์ประกอบมันนั้นคือความพยายาม ลองคิดตามนะ ถ้าคุณไม่มีความเพียรพยายามเลย ให้ฝึกก็ โอ้ย ไม่เอาไม่ฝึก ให้ฝึกก็ท้อง่าย ไม่มีความเพียรพยายาม เอาอะไรไปสำเร็จอ่ะ จริงป่ะ ถ้าวันนี้ไม่ต้องใช้คำว่าความเพียร ไม่ต้องฝึก ไม่ต้องทำแรงนั้น ทำยังไงให้สำเร็จ เราก็ต้องสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาอยู่ดี สุดท้ายแล้วเราก็ต้องลงมือทำอะไรบางอย่างอยู่ดีนะครับ ดังนั้นการตั้งจิต การใช้พลังจิตหรืออะไรแบบเนี้ย มันคือการแค่ดึงเหตุการณ์ต่างๆ ให้มันเข้ามา แต่สุดท้าย ต้องทำอะไรบางอย่างให้มันเอื้อกับสิ่งนั้นอยู่ดี เคลียร์ไหมครับ ถ้าเกิดเราดึงดูดเหตุการณ์มาแล้ว แต่มันต้องทำอะไรบางอย่างอะ แต่ถ้าเราไม่ทำอะ ก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่สร้างเหตุการณ์ให้มันเกื้อกูลกันเลย มันก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นทุกอย่าง ก็ต้องมีความเพียรด้วย แต่ต้องเป็นความเพียรที่ สนุก ความเพียรที่มันมาจากแรงบันดาลใจ ความเพียรที่เราเราเข้าใจมัน ว่าเราจะเพียรทำไปเพื่ออะไร ไหนใคร get บ้างพิมพ์บอกหน่อยว่า get อ่ะโอเค ต่อไปครับความเชื่อ ความเชื่อที่ทำให้คุณร่ำรวยนะ ความเชื่อนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือ เชื่อว่าต้องชัดเจน ว่าจะเอาอะไรกันแน่ ต้องเชื่อเรื่องนี้ก่อน ชัดเจนเลย ว่าจะเอาอะไรกันแน่ อันเนี้ย ถ้าคุณไม่มานั่งคุยกับตัวเองนะ คุณจะยังไม่รวย แต่ถ้าเกิดคุณจะรวยได้คุณต้องชัดเจนก่อนว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ นั่งถามตัวเองครับ ฉันอยากจะสำเร็จในการเทรดจริงๆหรือเปล่า นี่คือคำถามแรกนะ ลองถามดูอ่ะผมถามคุณ วันนี้คุณลองนั่งนึกดู แล้วบอกผมครับว่าคุณอยากสำเร็จในการเทรดจริงๆไหม หรือแค่ แค่อยากได้เงิน ไม่ได้อยากจะจริงจังกับการเทรดหรอก แค่อยากได้เงิน เห็นปะแค่นี้มันก็ไม่ชัดแล้ว จงชัดเจนกับตัวเองก่อน ถ้าคุณชัดเจนได้ว่าฉันอยากประสบความสำเร็จในการเทรดจริงๆ ประโยคต่อไปมันจะมาครับ ว่า แล้วทำยังไงให้มันสำเร็จ คนสำเร็จมันต้องฝึกแบบไหน เห็นปะมันมันจะแตกแขนงกับมันได้ และฉันจะเป็นคนที่ ฝึกมันจนมันทำได้จริงๆ จะเป็นแบบนั้นนี่คือความชัดเจนว่าเนี่ยฉันจะเอาทางเนี้ย ไม่ลอกแลกไปทางอื่นฉันจะเอาทางเนี้ยเอาให้มันสำเร็จ นะครับ โดยที่คุณมีความเชื่ออย่างอื่นเป็น backup อยู่แล้วว่าเออฉันรวยได้ เชื่ออยู่แล้วว่าการเทรดทำให้คุณมีทุกอย่างได้ เห็นปะ นั้นหนทางคือมันต้องฝึกฝน ถ้าคุณชัดเจน ว่าคุณจะเอาทางนี้ คุณต้องฝึกไหม คุณต้องฝึกไหมครับ มีใครบ้างอยากจะสำเร็จในการเทรดนะ แต่ไม่อยากฝึก มันก็คงมีแหละเนาะ มีแหละ มีเยอะแยะเลยอยากสำเร็จนะ แต่ไม่อยากฝึก อยากสำเร็จนะ แต่ยังไม่ไม่อยากเรียน อยากสำเร็จนะ แต่ไม่อยากเทรด demo ก่อน <laughs> มีแหละ แต่คุณกำลังทำตรงข้ามกระบวนการไง คุณกำลังทำตรงข้ามความเป็นจริงไง คุณเข้าใจเขาความเป็นจริงไหมครับ ความเป็นจริงที่ทำให้คุณมีทักษะ มันต้องทำยังไงบ้าง การเกิดขึ้นของทักษะ มันต้องทำยังไง ต้องฝึกฝน มีใครข้ามกระบวนการนี้ได้ไหมครับ ต้องไปรอวันใดวันหนึ่งที่มนุษย์เรียนรู้แบบดาวน์โหลดได้ กดปุ่มปุ๊บ มนุษย์เป็นกึ่งไซบอร์กเนาะ จิ้มนิ้วเข้าไปแล้วดาวน์โหลดข้อมูลมาอะไรเงี้ย อ่า มันต้องรอวันนั้นที่มันได้เลย แต่วันนั้น คงไม่ต้องเทรดกันแล้วมั้ง <laughs> ไปทำอย่างอื่นแล้วมั้ง เออ ใช่ไหมครับ อ่า โอเค พี่ตูนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการเลี้ยงข้าวเนาะ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ วันนี้ขอให้เทรดปังๆ กำไรรัวๆกันนะครับผม อยากสำเร็จก็ต้องฝึก ถูกต้อง อ่ะ แล้ววันนี้เรามาลองมาเช็คตัวเองสิว่า ฉันยังห่างไกลไอ้ความสำเร็จตรงนี้อีกกี่ระดับนะ ฉันเริ่มฝึกแล้วหรือยัง เรียนแล้วหรือยัง บางคนบอกไม่ได้ไม่เริ่มตั้งแต่เรียนเลย อ่ะ ก็จบแล้วนะครับ บางคนอยากจะสำเร็จในการเทรดนะ แต่ติดบล็อกกับตัวเองว่า ติดติดบล็อกความเชื่อว่า แล้วฉันจะทำมันได้เหรอ อ่า เนี่ย ถ้าติดบล็อกความเชื่อตรงนี้ก็จบแล้ว โอเคว่ามันมันก็จะลังเล ติดบล็อกความเชื่อว่าพี่ไม่เก่งคณิตศาสตร์ อ่า ก็บล็อกแล้วจริงป่ะ ติดบล็อกความเชื่อว่า พี่ไม่ชอบ กราฟเลย อ่า มันก็บล็อกแล้ว จริงไหมครับ คุณต้องไปเคลียร์ เคลียร์ภายในทั้งหมด ให้มันเข้าข้างความสำเร็จตรงนี้ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จในการเทรด คุณต้องเคลียร์ คุณต้องชอบกราฟให้ได้ คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อว่าฉันเป็นคนที่ชอบกราฟ ฉัน เอ่อ ฉันเป็นคนที่เก่งคณิตศาสตร์ แต่ว่ามันไม่ต้องเก่งแบบนั้นก็ได้ปะ การเทรดนี่ มันไม่ต้องแคลคูลัสใช่ปะ มันไม่ต้องถอดรากที่สองถูกต้องไหมครับ คุณกดเครื่องคิดเลขก็ได้ คำนวณ lot size นับจุด ลบเลขบวกเลข ตรรกะง่ายๆครับ ผมเชื่อว่าอายุกันขนาดนี้แล้ว น่าจะตรรกะได้กันอยู่แล้ว เนาะ เออ ได้อยู่แล้ว มันชัดเจนกับตัวเองอะจะเอาอะไร ที่ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นเพราะลังเลไงว่า ลังเลนะครับ มีงานประจำ ฉันจะอยู่ตรงนี้ หรือฉันจะไปตรงนู้น เห็นปะ เขาบอกงี้ว่าคนที่ลังเลและไม่ชัดเจน ดูนี่นะ ลังเลไม่ชัดเจนครับ มันจะเปรียบเสมือนกับเราอยู่ตรงกลางอะ แล้วโดนดึงซ้ายดึงขวาเงี้ย มีคนฉุดเรา มีแรงอะไรบางอย่างฉุดไปทางนี้ นี่ก็โดนฉุดไปเงี้ย โดนฉุด โดนฉุด ชีวิตไม่ไปไหนสักที มันเป็นเพราะเราไม่เลือก เราไม่ชัดเจน โอเคปะ อยากสำเร็จมันก็ต้องเลือกอะ อืม ถามว่าคุณได้ทุกอย่างไหมมันได้ครับ แต่เวลาเลือกคุณต้องเลือกสักอย่าง สำเร็จขั้นที่หนึ่งก่อน แล้วค่อยไปเอาอย่างอื่นก็ได้ สำเร็จในการเทรดก่อน แล้วค่อยไปเอาอย่างอื่น มันก็ได้จริงป่ะ อ่า ลังเลมีงานนะครับ โอเค ผมก็เชื่อว่าคุณจัดเวลาได้ ทุกอย่างจัดเวลาได้หมด อยู่ที่เราครับจะ manage มันยังไง ต่อให้มันยุ่งขนาดไหน จัดได้ ถ้าสิ่งนั้นมันสำคัญจริงๆ ลองคิดดูนะครับว่าเอาง่ายๆ ทุกอย่างมันจัดเวลาได้หมด มันมีช่วงนึงนะครับ ตอนที่ผมอยู่มหาลัยแล้วผมแอบเลี้ยงหมา นะฮะ แอบเลี้ยงหมาอยู่ในคอนโดใช่ป่ะ เราก็เลี้ยงหมาเลี้ยงคนเดียวนั่นแหละ อยากเลี้ยงไง อยากลองเลี้ยงดู แล้วเราก็ไปเรียนนะครับ เราก็เป็นห่วงหมา กลับมาเช็ค โอ้โห มันขี้เต็มเลย <laughs> ขี้เต็มห้องเลยนะครับ ทั้งอึทั้งฉี่ ผมก็ต้องเช็ดมัน ผมก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย หมายความว่าไง ผมกำลังจะสื่อสารว่าไง หมายความว่าสิ่งที่มันไม่เคยทำอ่ะ มันก็ต้องทำอ่ะ <laughs> เออ มันก็ต้องจัดเวลาให้มันอ่ะ ทั้งๆที่แบบ อ่ะ เรียนอยู่ หรือเราทำอะไรอยู่ อ่ะ เราก็ต้องแบบจัดเวลามาทางนี้แล้ว ก็ต้องมาทำในสิ่งที่มัน มัน มันจำเป็น มันสำคัญอ่ะ ทุกอย่างเราให้เวลากับมันได้ สังเกตนะ เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราให้เวลากับอะไร มันจัดเวลาได้ มันแบ่งได้นะครับ อะไรที่มันไม่สำคัญ วันนี้คุณต้องมานั่งคุยกับตัวเองแล้ว ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของฉัน อะไรบ้างที่มันไม่สำคัญ ฉันจะลดเวลามันยังไง อะไรบ้างที่มันสำคัญ ฉันจะเพิ่มเวลาให้มันได้ยังไง เรามานั่งเช็คดูแล้วคุณจะเห็นว่า โอ้โห ฉันมีเวลามากขึ้นว่ะ แต่การที่เราไม่ได้มาคุยกับตัวเองครับมันก็ทำให้เราเพลิดเพลินในแต่ละวันเนาะแล้วก็ไม่เห็นความจริงว่า ว่าเราใช้เวลากับมันยังไง เห็นไหมอ่ะมีคุณ ที พี นะฮะเลี้ยงกาแฟผมนะครับสี่สิบบาทขอบคุณนะครับผมได้กำไรมานิดหน่อยนะโอเคเดี๋ยวมันจะไม่ใช่นิดหน่อยแล้วมั้งรอบบ่ายนี้นะครับจะเป็นกำไรแบบก้อนโตแล้วนะเดี๋ยวรอรอ pattern โอเคเคลียร์เนาะความเชื่อว่าคุณต้องชัดเจน คุณจะต้องคุณจะเอาอะไร อ่ะสมมติ อ่าสมมุติว่า ชัดเจนเลยเนี่ยว่าฉันจะเป็นคนที่มีรายได้หลักล้านต่อเดือน ผมชัดเจนอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยแล้วนะครับว่าผมจะเป็นคนที่มีรายได้หลักล้านต่อเดือน ชัดเจนกับมันมาตั้งนาน พอเราชัดเจน ความชัดเจนนะครับมันเหมือนกับการตั้งจิต ให้คุณเข้าใจแบบนี้ลองจินตนาการตามผมนะ ความชัดเจนของของเราเนี่ยมันเหมือนกับการตั้งจิตเลยครับว่ามันเหมือนกับเข็มทิศเลยถ้าเกิดคุณชัดเจนเข็มทิศคุณชัด มันคือการมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายแบบไม่มีความลังเล จากนั้นพอคุณชัดเจนแล้ว อะไรที่มันไม่ใช่ที่มันอยู่รอบข้างคุณมันอาจจะเป็นขยะมันอาจจะเป็นความคิดของคนอื่นที่เข้ามาแทรกคุณหรือเป็นอะไรไม่รู้อะมันจะถูกเอาออกหมดมันจะแหวกทางให้คุณไปหาในสิ่งที่คุณชัดเจน เรื่องนี้สำคัญมาก หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จเพราะไม่ชัดเจนครับว่าจะเอาอะไร มันก็เลยอ่ะเดี๋ยวก็ไปชิมตรงนั้นทีแวะข้างทางเดินซ้ายเดินขวาไปหน้าถอยหลังเนี่ยมันไม่ชัดเจนว่าคุณจะไปทางไหน มันเลยไม่ไปสักทีหนึ่ง ดังนั้นวันนี้ครับกลับไปนั่งคุยกับตัวเองชัดเจน ว่าจะเอาอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชัดเจน มันจะเกิดความทุ่มเทการฝึกฝนตัวเองอย่างสนุกและมันก็หนักด้วยและมันสนุกด้วย คุณจะทำมันได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างจะหลีกทางให้กับคุณ พิมพ์คำนี้มา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างจะหลีกทางให้กับเรา อันนี้เรื่องจริง ไม่มีใครต้านทานคุณได้ถ้าคุณชัดเจนบอกเลยไม่มีใครมาหยุดคุณได้ ถ้าคุณจะเอามันถ้าคุณจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จและชัดกับมันจริงๆว่าคุณจะสำเร็จกับเรื่องนี้ สำเร็จได้หมด แต่ทุกอย่างมีระยะเวลา และระยะเวลาเร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับเราโอเคไหมครับ เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับเราเลย เราอยากทำให้มันสำเร็จเร็ว คุณต้องทำองค์ประกอบให้มันพร้อมด้วย อยากสำเร็จในการเทรด เรียนยังมีความรู้ยังมีระบบเทรดยังฝึกฝนยัง backtest ยัง มีประสบการณ์ยัง ลอง demo ยังเงินจริงยัง ค่อยๆ up scale ใจฝึกสมาธิยังเนี่ยมันมีแบบขั้นตอนของมัน เนาะแล้วเราสามารถสอนคุณได้นะครับและแนะนำขั้นตอนต่างๆให้คุณประสบความสำเร็จกับมันได้โอเคไหมวันนี้คุณโชคดีนะคุณมีพี่เลี้ยงแล้วคุณมีโค้ชดี เนาะดีกว่าการที่เราไปงมทางเอาเอง อ่าโอเค การที่บอกไม่มีเวลามันคือข้ออ้างนะครับโอเคถ้าเราชัดเจนจะไม่มีอะไรมากีดขวางเราจริงนะมันมันเป็นเรื่องจริงนะครับ ทั้งหมดคือพลังของความชัดเจนเออการเทรดเหมือนกันคุณก็ควรจะรอจังหวะที่มันชัดเจนเนาะถ้าเกิดมันชัดเจนตัดสินใจได้ การเทรดก็ประสบความสำเร็จ หลายๆ ครั้งนะครับที่เราโดน stop loss ที่เราขาดทุนเยอะๆ มันเป็นเพราะว่าโซนเทรดมันก็ไม่ชัดเจน พอโซนไม่ไม่ชัดเจน แต่ใจมันอยากมันอยากกด มันก็เลยผิดเพี้ยนไปกันใหญ่เนาะส่งผลลัพธ์ที่มันไม่ดีกับตัวเรานะครับอ่ะงั้นวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะดีไหมครับเนื้อหาวันนี้ ตกผลึกไหมว้าวไหมแต่ใครตกผลึกอะไรบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าตกผลึก ใครรู้สึกว้าวบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าว้าวนะฮะแล้วขอหัวใจมาบอกผมด้วย ดีไหมครับเนื้อหาวันนี้เนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้เนาะผมก็ให้กำลังใจกับคุณทุกคนนะมันต้องฝึกฝนสร้างสร้างต้นเหตุให้มันถูกต้องต้นเหตุจากความเชื่อนะครับ แล้วก็มีสติมีปัญญาเนาะเราก็รู้ว่าอะไรคือความจริงตรงหน้ารู้ว่าเออมันต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างเนี่ยแหละเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับ ไม่ใช่มีความเชื่อแบบทื่อๆ ความเชื่อว่าเชื่อว่าสำเร็จ อันนี้มันคือความเชื่อที่ไม่ละเอียดอะเชื่อว่าฉันสำเร็จ เชื่อว่าสำเร็จ เชื่อว่าสำเร็จ แต่คุณไม่ทำอะไรเลย อย่างเงี้ยมันจะไปสำเร็จเมื่อไหร่ มันสำเร็จได้แน่ครับ แต่ทั้งหมดคือคุณต้องลงมือทำด้วย คุณคือองค์ประกอบในนั้นโอเคปะเราคือองค์ประกอบในนั้นนะ แก้ไขที่ต้นเหตุนะครับ มาแก้ไขที่ความเชื่อก่อน เปลี่ยนความเชื่อปุ๊บ เดี๋ยวทุกอย่างเปลี่ยนตามเลย คุณรู้ไหมว่าการที่ทำให้ผมเก่งขึ้น ในการเทรดเนี่ย ผมมีความเชื่ออะไร ผมมีความเชื่อแบบนี้ครับ ผมมองการเทรดว่าการเทรดเหมือนกีฬา ผมมองงี้ว่าการเทรดมันเหมือนกีฬานะ และผมมองใหม่ว่าผมเป็นนักกีฬา ผมกำลังเล่นกีฬาที่ชื่อว่าการเทรด และถ้าเกิดผมอยากจะเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ ผมต้องซ้อม ซ้อม และก็ซ้อม ผมก็ผมกำลังจินตนาการอยู่ว่าผมกำลังจะไปแข่งโอลิมปิก เทรดเดอร์โอลิมปิกนะครับ เป็นกีฬาใช่ปะทำยังไงให้ผมติดทีมชาติ ทำยังไงให้ผมเป็นตัวแทนแบบติดโอลิมปิกให้ได้ ผมต้องเก่ง ผมต้องซ้อม ซ้อม ซ้อม เนี่ยพอเราเชื่อแบบเนี้ย โอ้โห มันเป็นเกมกีฬานะ มันก็จะไม่ประมาทกับมัน มันก็ซ้อม มันก็ฝึกฝน ผลลัพธ์มันเลยเกิดไงครับ แต่ถ้าเกิดผมเชื่ออีกแบบหนึ่งว่าสำเร็จได้แหละ แต่การเทรด ผมอาจจะมองว่าเป็นการพนันเนี่ย ถ้าผมผมเชื่อว่าสำเร็จได้แต่ผมเชื่อว่าการเทรดคือการพนัน ผมก็จะเล่นแบบพนันกับมัน ผมก็จะแบบพนันจังหวะนั้นพนันจังหวะนี้ all in กับมัน มันก็จะไม่เป็นเกมกีฬาของผมละ ผมก็จะไปเล่นแบบผิดเพี้ยนไปละ จริงไหมครับเนี่ย คุณจะเล่นให้เป็นกีฬาก็ได้ คุณจะเทรดให้เป็นการพนันก็ได้ การเทรดนะครับ คุณทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นก็ได้ หรือคุณจะทำให้ชีวิตของตัวเองดิ่งตกต่ำก็ได้ อยู่ที่ความเชื่อของคุณนะครับ อันดับแรกคือเซตความเชื่อของคุณให้มันถูกต้องก่อน โอเคไหมใครอยากจะรับความเชื่อผมไปบ้างว่าการเทรดคือเกมกีฬา และคุณคือนักกีฬาโอลิมปิก ใครอยากจะรับความเชื่อนี้ไปบ้างครับ พิมพ์บอกหน่อยว่ารับ ลองดูแล้วกันอย่างที่ผมบอกไปว่า ความเชื่อมันมีเยอะมาก ความเชื่อมันมีเยอะมากๆเลย มันมันเต็มไปหมดอ่ะ คุณจะเชื่ออะไรก็ได้ แต่จงเลือกความเชื่อที่เหมาะสมกับคุณ เลือกความเชื่อที่มันมีประโยชน์กับคุณ โอเคไหมครับ ความเชื่อใดที่ไม่มีประโยชน์คุณ delete มันทิ้งซะมันไม่มีประโยชน์ คุณเชื่ออะไรก็ได้ แต่ให้ความเชื่อนั้นมันเป็นประโยชน์กับคุณเถอะโอเคไหมรับเต็มๆนะ คุณเป็นนักกีฬาแล้วนะน้าออสเป็นนักกีฬานะ ตอนนี้น้าออสเป็นนักกีฬาเทรดเดอร์โอลิมปิกอายุ หกสิบห้า ปีนะครับอ่าส่งประกวดโดยสำนักชนะกันนะครับ <laughs> เออส่งแข่งเลยนะพี่เป็นนักกีฬาแล้วนะครับดังนั้นนักกีฬาต้องมีวินัยต้องฝึกซ้อม backtest ทำบ่อยๆ bar replay ฝึกฝนมีมีระเบียบมีวินัยและจะเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จได้นะครับสำเร็จเนี่ยไม่ต้องไปเอาเหรียญทองกับใครนะฮะสำเร็จเนี่ยตังมันได้กับตัวเองอยู่แล้วเนาะอ่ารับไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะครับ และอยากเทชนะก็เชื่อผมชนะกัน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย